สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากันที่แม่ฮ่องสอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขับรถไปที่หมู่บ้านรักไทย จะบอกเลยว่ารอบข้างนะคะ บรรยากาศดีแล้วก็ธรรมชาติสวยมากๆเลย ทางมันก็จะคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะคะ มีน้องไก่วิ่งเป็นระยะ ถึงแล้วค่ะภูน้ำรักไทยนี่นะคะ มาถึงเราก็ต้องทานข้าวกันก่อนเลย หลังจากทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาล่องเรือกัน ต้องจองล่วงหน้าไว้นะคะทุกคน เพราะว่าคนเยอะมากๆ แล้วก็คิวแน่นมากๆเลยค่ะ เราสามารถถ่ายภาพได้ทุกจุดเลยนะคะ เขาก็จะพายไปแล้วก็จอดแวะพักให้เราเนี่ยได้ถ่ายรูปกันอย่างเต็มที่เลย พายเรือเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเดินชมข้างบนกันบ้างนะคะ จะบอกว่ามีร้านของฝากเยอะมากๆ ถ้าใครเนี่ยยังไม่มีของฝากก็ไม่ต้องไปซื้อที่อื่นเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะใครที่พักที่ภูน้ำรักไทยนะคะ จะบอกว่าเขามีคูปองให้เราด้วยนะ เอาไว้เป็นส่วนลดเวลาที่เราเนี่ยมาช้อปปิ้งกัน อากาศก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็กำลังเย็นสบายเลยค่ะ และนี่ก็คือร้านของฝากนะคะ ที่จะได้ส่วนลดถ้าสำหรับใครที่พักภูน้ำรักไทยค่ะ หรือใครนะคะอยากจะลองมาดูร้านอื่นๆก็มีมากมายเลยนะคะ นี่เช่นร้านนี้ ร้านนี้เขาก็มีพวกชาใหม่ๆเยอะเลย เข้ามาถึงแล้วนะคะสำหรับห้องพักของเราในคืนนี้จะบอกว่าเรียบหรูแล้วก็ดูแบบมินิมอลสุดๆเลยนะคะ ข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นธรรมชาติแบบนี้ แล้วก็มีเรือเนี่ยแล่นผ่านให้เห็นตลอดเวลานะคะ ก็ได้สัมผัสกลิ่นอายของชาวไทยจีนยูนนานมากๆเลยค่ะ ออกมาเดินรอบบ้านกันบ้างนะคะ จะบอกเลยว่าเนี่ยก็จะมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักมากมายเลยนะคะ ถ้าใครชอบถ่ายรูปบอกเลยว่าเตรียมชุดมาเยอะๆนะคะ แล้วก็จัดเต็มได้เลยที่บ้านภูน้ำรักไทยภูวิวหนึ่งนั่นเองค่ะ ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ พระอาทิตย์ก็ตกดิน พอตอนกลางคืนเนี่ยก็ได้เสน่ห์ของยามดึกที่แบบแสงไฟสวยๆเต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยชาวบ้านเขาก็จะเปิดไฟกันทั่วเลยค่ะ จะบอกว่ากลางคืนเนี่ยถ้าถ่ายรูปก็ได้ฟีลสวยๆเหมือนกันนะคะทุกคน และถ้าใครนะคะอยากถ่ายรูปสวยๆเนี่ยที่นี่เขาก็มีบริการรับถ่ายภาพด้วยนะคะ ค่ะ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ ยามค่ำคืนก็ออกมาก็ยังมีคนเดินพลุกพล่านนะคะ ก็ไม่ได้อันตรายหรือว่าน่ากลัวอะไรเลย และนี่นะคะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือรถสามล้อค่ะ เขาบอกว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยจะมีไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ ถ้าใครเนี่ยชอบนะคะ ก็สามารถมานั่งได้ รอบหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ณ วันที่ส้มมานะ เขาก็จะพาเราไปทั่วหมู่บ้านเลยนะคะ แล้วก็พาแวะจุดที่ควรถ่ายรูปนะคะ และบางครั้งเนี่ยเขาก็ถ่ายให้ด้วย จะบอกว่าวิวที่เขาถ่ายเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย
ไปเรื่อย
ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับการนั่งวน ตอนกลางคืนก็ดีนะคะ เพราะว่าลมเย็นค่ะ ไม่ร้อนด้วย แล้วก็แบบฟินๆนะคะ ไปกับธรรมชาติ อากาศเย็นๆนะคะ
ๆสวยจัง คนที่ดูมองแบบ นั่งคนเดียว ว้าวสวยมาก
วันนี้ก็ตื่นกันแต่เช้าเลย แต่วันนี้เสียดายมากๆเลยนะคะ ว่าหมอกเนี่ยจะอยู่แค่ผิวน้ำนิดเดียวนะคะ แทบไม่มีหมอกเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าก็ได้เสน่ห์อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในยามเช้ามีแสงอาทิตย์สัมผัสแสงน้ำนะคะ เราก็เตรียมมาถ่ายรูปกันสวยๆเลยค่ะใครที่ชอบทริปนี้ของส้มนะคะ ก็จองล่วงหน้าได้เลยนะ ภูน้ำรักไทยห้องภูวิวหนึ่งค่ะ จะได้เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งวันทั้งคืนถือว่าคุ้มมากๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบกันไปก่อน ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย